ลิเวอร์พูลกับเปาโล ดีบาล่ามีโอกาสเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับผม สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ ทุกท่านเลยนะครับผม หลายคนคงน่าจะพอเห็นข่าวการเชื่อมโยงในการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลกับดีบาล่าว่าช่วงนี้มีความเชื่อมโยงกันอยู่ จริงๆมีข่าวแบบ เล็กๆน้อยๆประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลกับดีบาล่านะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะฮะโดย ใช้หัวข้อสัก 4 หัวข้อนะครับมาพูดถึงมาวิเคราะห์กันว่ามีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนกับดีบาล่าและลิเวอร์พูลนะครับข้อแรกนะฮะเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับก็คือความสำคัญที่ดูเหมือนจะลดน้อยลงสักเล็กน้อยนะครับกับดีบาล่าและยูเวนตุสนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นผู้เล่นที่ยูเวนตุสหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญมีแววว่าจะขึ้นเป็นนักเตะ เบอร์ต้นๆของโลกนะครับมอบเบอร์ 10 ให้มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ในหลายๆนัดยูเว่คาดหวังว่าดีบาล่านั้นจะเข้ามาเป็น new อเล็กซานโดรเดลปิเอโรนะครับแต่ว่าด้วยความที่บางทีเนี่ยก็มีอาการเจ็บไปกำลังฟอร์มดีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บฟอร์มดีกลับมาฟอร์มตกนะครับทำให้ ดีบาล่าปัจจุบันเนี่ยอายุ 28 แล้วนะครับแล้วก็ยังดูทีท่าว่าไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้นะครับเช่นเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ดูซานวลาโฮวิชหรือเช่นเดียวกับนักเตะที่อายุ ใกล้เคียงกันอย่างแฮร์รี่เคนนะครับดีบาร่าก็ไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับหนำซ้ำก็โดนเอ็มบัปเป้แซงอะไรไปนะครับคือดีบาร่าไม่ถึงจุดที่เป็น world class ได้สักทีนะครับผมแต่ถามว่ายังเป็นกำลังหลักของยูเวนตุสอยู่ไหมผมว่าเป็นกำลังหลักนะครับแต่พอตอนนี้เนี่ยอายุ 28 แล้วแล้วก็ยังไปไม่ถึงจุดที่ยูเว่คาดหวังผมว่าความสำคัญของ ดีบาร่ากับยูเวนตุสก็น่าจะลดลงไปพอสมควรนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวที่ยูเวนตุสต้องเก็บไว้นะครับไม่ปล่อยให้ใครไม่ได้คงจะไม่ขนาดนั้นแล้วเพราะว่าก็มีทั้งดูซานวลาโฮวิชที่เข้ามานะครับแล้วก็มีเฟเดริโกเคียเอซ่าที่ก่อนจะเจ็บไปเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงกับยูเวนตุสนะครับก็อาจจะทำให้ดีบาร่านั้น ไม่ได้สำคัญกับยูเวนตุสมากกว่าเมื่อก่อนแล้วด้วยก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นกรณีหนึ่งที่ทำให้ยูเว่นั้นตัดสินใจปล่อยดีบาร่าได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่คือข้อแรกนะฮะก็คือความสำคัญของดีบาร่ากับยูเวนตุสนะครับข้อ 2 3 4เนี่ยมันจะ เกี่ยวเนื่องกันนะครับผมจะพูดไปในทีเดียวเลยนะฮะข้อที่2นะครับคือเรื่องของอายุนะครับข้อที่3นะครับเรื่องของตำแหน่งการเล่นและข้อที่4ก็คือเรื่องของโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่นะฮะอาจจะรวมไปถึงข้อที่5ด้วยก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ2 3 4 5เนี่ยมันรวมกันนะฮะมาเริ่มกันที่ตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับตำแหน่งการเล่นของดีบาร่านะครับหลายๆคนถ้าไม่ได้ตามเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่สไตล์รวดเร็วตัวเล็กคล่องแคล่วเลี้ยงกินตัวกระชากไปยิงอะไรแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะครับ ดีบาล่าเนี่ยเป็นนักเตะที่คล่องแคล่วนะครับคล่องแคล่วแต่ไม่ได้รวดเร็วขนาดที่กระชากลากเลื้อยหรือว่าหนีกระชากลากไปยิงแบบซาร่ามาเน่นะครับดังนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เขาเล่นกับยูเว่ประจำเลยเนี่ยก็คือหน้าต่ำนะครับหน้าต่ำกลางรุกหรือว่าหน้าเป้าเป็นนักเตะที่อยู่ในพื้นที่ตรงกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ย นึกถึงชนาธิปนะฮะชนาธิปสงกระสินหรือ ทางด้านของ ทาคุมิมินามิโนะนะครับหรือ โรเบโต เฟอร์มิโนประมาณนั้นคือเป็นนักเตะที่คล่องแคล่วจ่ายบอลดีเอาตัวรอด จาก การโดนบีบการโดน tackle การโดนลุมได้ดีนะครับจ่ายบอลให้เพื่อนได้ดีดึงตัวประกบได้ดี นะฮะอยู่ตรงกลางจะเป็นนักเตะที่อันตรายนะครับเหมือนชนาธิปเหมือนมินามิโนะเหมือนฟิมิโนแต่พอนักเตะเหล่านี้ถูกจับไปเล่นด้านข้างมักจะเงียบครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะกระชากลากเลื้อยนะครับหรือว่าเลี้ยงเข้าไปยิงได้นะครับแบบซาร่ามาเน่แบบหลุยส์ดิอาซแบบนั้นต่างกันไปนะครับดังนั้นพอเรามองตำแหน่งตรงนี้ ตรงที่เล่นตรงกลางนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็มี ฟิมิโนอยู่แล้วนะครับที่เล่นในพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ทั้งเล่นได้ทั้งหน้าเป้าแล้วก็ กลางรุกหน้าต่ำก็แล้วแต่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนโดยหนำซ้ำไปก็ยังมีเดียโก้โจต้าที่เผลอๆก็จะมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งก่อนฟิมิโนด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วมาดูที่อายุกันต่อนะครับมาดูที่อายุกันต่อนะครับในตำแหน่งพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะฮะฟิมิโนอายุ 29-30 แล้วนะครับโจต้าเนี่ยที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงนะฮะก็อายุ 24 เท่านั้นเองนะฮะ แต่ดีบาล่านะครับอายุ 28 กำลังจะ 29 แล้วนะครับงั้นลิเวอร์พูลจะเอาดีบาล่ามาเล่นตรงกลางเพื่ออะไรนะครับในเมื่อมันเป็นตำแหน่งเดียวและอายุใกล้เคียงกับฟิมิโน่ด้วยดังนั้น เรื่องของตำแหน่งค่อนข้างที่จะ ดูแล้วเป็นไปได้ยากดูแล้วที่เป็นไปได้ยากนะครับอาจจะ ขายฟิมิโน่แล้วเอาดีบาล่ามา แล้วโจต้าก็เล่นได้อยู่แล้วนี่นะครับมันดูซ้ำซ้อนไปนะครับแล้วค่าเหนื่อยครับดีบาล่ามาก็ต้องมี 200,000 300,000 แน่นอนนะครับถึงเขาจะไม่ได้ขึ้น World Class แบบฮาแลนด์แบบเคนแต่ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งนะครับที่ ไว้ใจได้ผลงานของดีบาล่ากับยูเวนตุสเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ277 นัด 111 ประตูนะฮะก็ถือว่า ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับมีแอสซิสต์อีก46 แอสซิสต์นะฮะ คืออาจจะไม่ได้แบบโอ้โหร้อนแรงมีปีไหนที่ยิงกระจายกระจุยนะครับแต่ก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนั้นค่าเหนื่อยเนี่ย 200,000 300,000 แล้วอายุ 28 แล้วก็มาเล่นในตำแหน่งที่มีคนเล่นอยู่แล้ว ผมว่ามันก็เป็นไปได้ยากนิดหนึ่งนะครับผม ทีนี้ครับอีกจุดหนึ่งนะก็คือโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่ของลิเวอร์พูลนะฮะ มันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ที่เล่ามามันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะครับ ลิเวอร์พูลกำลังที่จะสร้างทีมใหม่นะครับกำลังที่จะสร้างนักเตะสายเลือดใหม่ เห็นได้ชัดเจนนะครับจากการที่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังหลักไป เรียบร้อย 4-5 ฤดูกาลนะครับ คีวินเคเลเฮอร์ ยกระดับขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือ 2 เหนืออาเดรียนนะครับลิเวอร์พูล ซื้ออิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเซนเตอร์ฮาฟที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของ ทวีปยุโรปนะฮะเข้ามาแล้วก็เล่นได้แน่นอนนะครับผม ดันเคสกอร์ดอนดันไทเลอร์มอร์ตันซื้อฮาร์วีย์เอเลียตนะครับเข้ามาแล้วก็ถ้าไม่เจ็บไปซะก่อนก็คงจะเห็นเอเลียตนั้นวาดลวดลาย พริ้วไหวนะครับในฤดูกาลนี้ทั้งฤดูกาลนะครับ มีเดียโก้โจต้านะครับอายุวัย 24 ที่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมนะครับมีหลุยส์ดิอาสวัย 25 ที่ ดูยังไงยังไงก็จะต้องมาเป็นตัวแทนของมาเน่ในระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับดังนั้น อีกคนหนึ่งที่ลืมนะครับฟาบิโอ คาวันโยนะครับที่เกือบจะปิดดีลได้แต่สุดท้ายก็ล่มไปซะก่อนในเรื่องของเอกสาร paper ต่างๆนะครับ ทิศทางทั้งหมดนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะสร้างทีมใหม่นะฮะดังนั้นมันดูไม่มีประโยชน์เท่าไหร่กับการที่จะดึงนักเตะอายุ 28-29 ที่มีค่าเหนื่อย 200,000 300,000 และเข้ามาเล่นในตำแหน่งที่มีคนเล่นจองสัมปทานอยู่แล้วนะครับอันนี้คือในมุมมองของผมนะฮะลองดูดีๆนะฮะลิเวอร์พูลกำลังสร้างทีมใหม่อย่างแท้จริงนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ คีวิน เคเลเฮอร์นะครับไทเลอร์ มอร์ตัน เคท กอร์ดอน ฮาร์วีย์ เอลเลียต ฟาบิโอ คาวันโย ดิเอโก โจตา อิบราฮิมา โคนาเต้ และหลุยส์ ดิอาสนะครับพวกนี้ 8 คนนี้นะครับจะเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตนั่นคือโปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ดังนั้นการจะมีนักเตะอายุ 28 เข้ามา มันดูยากไปนิดหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะเถียงครับเอ้าปีที่แล้วก็ไปเอาติอาโก อัลคันทาร่าวัย 30 เข้ามา แล้วทำไมตอนนั้นยังซื้อได้สถานการณ์มันต่างกันนะครับสถานการณ์มันต่างกันเมื่อตอนที่เราเอาติอาโก อัลคันทาร่าเข้ามานะครับตอนนั้นเนี่ย ซาร่า มาเน่ เฟอร์มิโน ฟานไดค์ เฮนเดอร์สัน อาริซงพวกนี้เนี่ยอายุ 28 29 กันนะครับคือกำลังอยู่ในวัย peak นะแล้วมันก็สามารถที่จะเป็นฤดูกาลที่มันสานความสำเร็จต่อเนื่องได้นะครับดังนั้นมันต้องการคนที่ เก่งอยู่แล้ว peak อยู่แล้วเป็นจิ๊กซอว์ตรงนี้สวมเข้าไปและทำให้มันพากัน peak พากัน ยิ่งใหญ่นะครับมันไม่ใช่สถานการณ์ที่จะต้องมารอปั้นใครนะครับไม่ใช่สถานการณ์ที่จะต้องมารอลุ้นว่าจะเกิดไหมจะดีไหมนะครับมันเป็นช่วงวัยพีคของนักเตะตัวหลักในทีมพอดีนะฮะ แต่พอมาตอนนี้นะครับเราผิดหวังกันไปแล้วเพราะว่าดวงแตกนะครับคนนู้นเจ็บคนนี้เจ็บเล่นไปเล่นมากองหลังไม่มีกองกลางไม่มีนะครับ ทีนี้พอมันผ่านจุดนั้นมาแล้วฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงประคองตัวเองในการที่จะเอาแชมป์ อื่นๆนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับแชมป์ลีกก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ6แต้ม9แต้มก็ยังลุ้นอยู่นะฮะ FA คัพเข้า ลีกคัพเข้าชิง FA คัพก็ยังอยู่ในเส้นทางยูฟ่าก็เจอกับอินเตอร์ก็ไม่น่าที่จะลำบากมากเกินไปในการที่จะผ่านไปได้นะครับลิเวอร์พูลยังคงประคองผู้เล่นชุดหลัก ในการที่จะสู้แย่งแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ขณะที่ ก็มีโปรเจกต์นะครับในการที่จะ สานต่อความสำเร็จผลัดเปลี่ยนผลัดใบผู้เล่นใน ต่อไปด้วยนะครับดังนั้น จากทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ผมมองว่าดีบาล่ากับลิเวอร์พูลไม่น่าจะตอบโจทย์ทั้งทีมทั้งเจอร์เกน คล็อปแล้วก็ทั้งในเรื่องตำแหน่งการเล่นเรื่องอายุเรื่องค่าเหนื่อยแล้วก็โปรเจกต์ในระยะยาวนะครับผมนี่คือมุมมองของผมกับ ดีบาล่าและลิเวอร์พูลเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าผมนั้นเป็นแฟนดีบาล่าเลยเช่นเดียวกันนะครับผมก็พูดมาถึงตรงนี้ มันอาจจะผิดก็ได้นะครับมันอาจจะอยู่ดีลิเวอร์พูลเปิดตัวดีบาล่าก็ได้นะครับมันเป็นแค่การวิเคราะห์ของผมเท่านั้นเองนะครับคิดเห็นแตกต่างกันยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาอยากได้หรือไม่อยากได้เข้ามาแล้วตอบโจทย์หรือไม่กับเปาโล ดีบาล่าคอมเมนต์กันเข้ามาครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ